Macaroni and cheese เรียกย่อๆว่า mac and cheese เนาะก็คือชีสจุกๆเลยนะมันยังมีความหอมของกะทิขึ้นมาอีกนะครับเป็นการวัดความเข้มแข็งของจิตใจว่าถ้าเกิดเราดูคลิปนี้จบแล้วยังกินขนมกินอาหารคลีนต่อได้หรือเปล่านี
จะทำได้ไหม
่
ทำได้หรือเปล่า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EAT Matters Kitchen อีกแล้ววันนี้ทำเมนูแบบฝรั่งฝรั่งกันบ้างเห็นบนโต๊ะนี่คือทั้งเนยทั้งชีสมาแบบ full fat แน่นอนเพื่อที่จะเป็นการวัดความเข้มแข็งของจิตใจว่าถ้าเกิดเราดูคลิปนี้จบแล้วยังกินขนมกินอาหารคลีนต่อได้หรือเปล่านี
จะทำได้ไหม
่
ทำได้หรือเปล่า
ซึ่งวันนี้เมนูจะบอกว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยจริงๆเด็กหอก็ทำได้ครับแต่ว่าเราทำให้มันมีความซับซ้อนมากขึ้นมีรสชาติ complex เพิ่มมากขึ้นนั่นก็คือ Macaroni and cheese แต่ว่าเราปกติก็จะเรียกย่อๆว่า mac and cheese เนาะง่ายๆเข้าใจง่ายสูตรแบบว่าดั้งเดิมเลยเนี่ยไม่ได้มีอุปกรณ์เยอะขนาดนี้นะครับมีแค่เส้นมักกะโรนีมีครีมแล้วก็มีชีสเลยถ้าใช้สูตรนั้นเนี่ยมันต้องกินเลยเคยสั่งร้านพิซซ่าแล้วสั่ง mac and cheese มาปะมันจะเป็นแบบเอาส้อมจิ้มขึ้นมาปุ๊บเป็นก้อนติดอย่างนี้เลยถูกปะทิ้งแค่5นาทีเว้ยมันจะเป็นก้อนแบบนั้นเพราะนั้นเนี่ยสูตรเราเลยปรับปรุงใหม่ให้มันยังมีความยืด texture ความเป็น creamy แล้วก็ชีสได้ตลอดทั้งวันเริ่มจากเราจะทำเป็นรูก่อนรูนั่นก็คือ ROUX นะไม่ใช่รอเรือสระอูรูนะรูเนี่ยคือเหมือนคล้ายๆเป็น white sauce ของทางฝรั่งเศสโดยปกติก็จะใช้เป็นเนยนะครับใช้เป็นแป้งในอัตราส่วนเท่ากันประมาณ1/4ถ้วยแล้วก็เราใช้เป็นครีมหรือใช้เป็นนมในการใส่เพื่อให้เป็น white sauce แต่วันนี้เราจะใช้เป็นวัตถุดิบไทยเพื่อให้นอกจากรูมันมีรสชาติเข้มข้นของตัวเนยแล้วเนี่ยมันยังมีความหอมของกะทิขึ้นมาอีกนะครับเพราะนั้นวันนี้เราใช้นี้เลยครับ เป็นอัมพวากะทิแท้ 100% นะครับซึ่งกะทิของอัมพวาเนี่ยนะครับไม่ใส่สีแล้วก็ไม่แต่งกลิ่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้มีความขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิธรรมชาติเลยจะทำให้ดูว่าพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะขาวนวลแล้วก็หอมขนาดไหนเริ่มจากตั้งกระทะก่อนนะครับ หม้อถูกต้อง ไฟเนี่ยเป็นไฟอ่อนถึงไฟกลางนะครับแล้วก็เราจะใส่เนยลงไปก่อนถ้าใครไม่อยากใช้เนยใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวแทนก็ได้นะเพื่อให้มันเข้ากับตัวกะทิก็จะได้กลิ่นหอมแบบ2เท่าเนยเนี่ยข้อเสียอย่างหนึ่งเลยคือมันมีปริมาณน้ำอยู่ข้างในด้วยถ้าเป็นใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวมันเป็นน้ำมัน 100% เลยแต่เนี้ยมันมีน้ำอยู่ข้างในเนยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีทริคนิดนึงพอเราใส่เนยลงไปจะเห็นว่ามันจะเดือดปุดๆๆๆอย่างนี้เลยเห็นปะคือถ้าเกิดว่ามันเป็นน้ำมันอะถ้ามันใช้ความร้อนไม่ได้ร้อนมากมันจะไม่เดือดอย่างเงี้ยการที่มันเดือดอย่างเงี้ยแปลว่ามันมีน้ำอยู่ในเนยเว้ยแล้วมันก็กำลังเดือดแล้วก็กำลังระเหยออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทิ้งไว้ให้ความร้อนอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งจนกว่าตัวฟองให้มันแบบเดือดพล่านเงี้ยหายไปกลายเป็นแค่น้ำมันเดือดปุดๆมันก็จะมั่นใจได้เลยว่าเนยของเราอะมันไม่มีน้ำเหลืออยู่ในเนยแล้วเราก็จะทำขั้นตอนต่อไป คราวนี้บางคนเขาก็จะอ้าวไม่ให้พูด โดนเบรกว่ะ สำหรับบางคนนะเขาจะทำการเคี่ยวเนยต่อไปให้มันมีความเกรียมขึ้นมานิดนึงเรียกว่าเป็น brown butter เพื่อให้รสชาติของเนยเนี่ยมันมีความหอมมากขึ้นเหมือนหอมเป็น hazelnut เขาบอกว่ากลิ่นเหมือน hazelnut จริงๆก็ไม่เหมือนหรอก มันก็คือกลิ่นแบบ brown butter นั่นแหละแล้วแต่คนชอบนะความเดือดมันลดลงแล้วเห็นปะทั้งๆที่เราใช้ไฟเท่าเดิมนะเนี่ยน้ำมันเริ่มน้อยลงแล้วเนาะเราก็จะใส่วัตถุดิบต่อไปนั่นคือ herb ลงไปนะครับเพื่อให้ infuse รสชาติตัวเนยให้มีกลิ่นหอมมากขึ้นวันนี้เราใช้เป็น sage ตัว sage เนี่ยหนึ่งคือเข้ากับเนยได้ดีมากสองคือเข้ากับกะทิได้ดีมาก เนี่ยเห็นปะ มันไม่ได้เดือดพล่านแบบเมื่อกี้นะอันนี้มันแค่แบบปุดๆเหมือนน้ำมันร้อนอันนี้คือปริมาณน้ำมันออกไปเยอะแล้วนี่คือเราเอา sage ลงมา infuse ในเนยนะครับ หลังจากนั้นเราจะใส่แป้งนะครับอันนี้เราใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์ในอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับก็คือ1ต่อ1ส่วน4ถ้วยต่อแป้ง1ส่วน4ถ้วย1ส่วน4ถ้วยต่อเนย1ส่วน4ถ้วยนะครับพอใส่แป้งก็ลดไฟนิดนึงนะฮะ พอใส่แป้งลงไปเราก็กวนให้แป้งเนี่ยมันเริ่มสุกเราค่อยๆใส่เพราะว่าถ้าใส่โป้งไปเลยเนี่ยมันจะเกาะตัวกันเป็นก้อนแล้วมันก็จะทำให้ทุกอย่างยากขึ้นพอเราเติมแป้งไปเรื่อยๆเนี่ยแป้งเริ่มสุกปุ๊บมันก็จะเริ่มนวลขาวนวลขึ้นมาแบบนี้ทีนี้คนก็ถามว่าเอ๊ะซอสอย่างนี้มันใช่ bechamel หรือเปล่านี่คือ bechamel sauce หรือซอสขาวก็คือเอาซอสเนี้ยไปทำลาซานญ่าต่อได้นะพอตัวแป้งของเราเริ่มสุกนะครับเราก็ใส่พระเอกของเราลงไปเลยนั่นก็คืออัมพวากะทิแท้ 100% อย่างนี้นะครับวิธีการใช้ก็ง่ายๆมากเลยก็คือเขย่าก่อนนะครับเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันผสมเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็ด้วยฝาที่เขาทำมาเป็นฝาเกลียวเปิดง่ายนะครับนี่ นะง่ายๆแล้วก็ใส่ลงไปเลยวิธีการใส่ก็ค่อยๆใส่เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ตุ้มไปทีเดียวเนี่ยตัวแป้งที่เราทำไว้เนี่ยมันจะจับตัวกันเป็นก้อนแล้วมันก็จะเป็นความไม่สวยงามนะฮะค่อยๆใส่ทีละนิดลงไปเรื่อยๆนะครับ อัตราส่วนก็คือใช้กะทิทั้งหมด1ถ้วยนะครับจากนั้นเราก็คนให้ตัวแป้งที่มันผัดจนสุกเมื่อกี้เนี่ยละลายเข้ากับตัวกะทิของเราเราก็จะได้ซอสที่ค่อนข้างข้นนิดนึงนะฮะพอซอสเราเริ่มเสร็จเราก็จะทำการลวกเส้นตัวมักกะโรนีนะครับวันนี้เราใช้เป็นนี่รูปร่างทรงใหญ่ๆนิดนึงเพื่อให้มันกักตุนซอสได้ข้างในง่ายๆ ระหว่างนี้เราจะทำการขูดชีสซึ่งวันนี้เราใช้มาทั้งหมด4ชีสเลยเพื่อให้รสชาติเนี่ยมีความ blend กันเอาข้อดีของแต่ละชีสเนี่ยมารวมกันอันนี้เรามีเป็นตัวเกาด้าชีสนะครับมีเชดดาร์ชีสซึ่งเชดดาร์ชีสเนี่ยปกติจะใช้เป็นอเมริกันชีสถูกปะมันก็จะมันๆแบบไม่ค่อยได้กลิ่นเท่าไหร่วันนี้เราใช้เป็นอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นอิตาเลียนแล้วก็อันนี้เป็น Calubat ชีสนั่นคือเป็นชีส medium อะ semi-hard cheese ซึ่งกลิ่นเฉพาะตัวมากๆแล้วก็สุดท้ายก็คือใส่เป็น Parmigiano Reggiano นะครับอันนี้หมักทั้งหมด2ปีเราก็จะทำการขูดลงไปในถ้วยของเราอัตราส่วนก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับอันนี้เราใช้เท่ากันหมด
รสชาติแต่ละอันมันต่างกัน
มันอธิบายไม่ได้หรอกจริงๆทุกคนจะแบบชีสมันก็คือมีความมันความเค็มเนาะแต่ว่ากลิ่นที่มันเป็นเอกลักษณ์แต่ละชีสอะต้องมาชิมเองนี่เราก็เอาอัตราส่วนเท่ากันหมด4ชีสนะครับปกติแล้วเนี่ยเขาจะเอาตัวชีสใส่ลงไปในครีมตามสูตร traditional เนาะแต่ถ้าเราใส่แบบนั้นเนี่ยตัวชีสมันจะเกาะตัวเป็นก้อนแข็งๆมันก็จะ ไม่เนียนเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะเอาตัวกะทิที่เราอุ่นเอาไว้แล้วเนี่ยใส่ลงมาในตัวชีสเพื่อเอาความร้อนทั้งหมดที่เราทำไว้เนี่ยมาละลายชีสแทนมันก็จะค่อยๆนวลค่อยๆผสมกันไป
แล้วทำไมถึง เลือกใช้กะทิแทนครีม
ข้อดีเลยคือถ้าเกิดเราทำเบชาเมลเราใช้ครีมอะมันจะมีความแบบมันอย่างเดียวแล้วก็หอมนมแบบเบาๆแต่ว่ามันก็จะแบบเลี่ยนๆอ่ะเราว่าไม่น่าจะถูกปากคนไทยมากเราก็เลยใช้เป็นกะทิที่มีความหอมขึ้นมามาตัดเลี่ยนกับตัวชีสของเราอีกมีความหวานหอมของกะทิผสมกับความมันแล้วก็ความเค็มของชีสมาผสมกันมันก็จะลงตัวพอดีตัวกะทิเราร้อนปุ๊บเราก็ใส่ ด้วยความที่ชีสมันเป็น soft cheese แล้วก็มีส่วนของ medium cheese ที่จะเป็น semi-hard อ่ะพวกนี้โดนความร้อนนิดเดียวก็ละลายเลยแล้วก็มี hard cheese ที่เป็นพาร์เมซานที่อาจจะต้องใช้ความร้อนเพิ่มนิดนึง จะสังเกตว่าเรายังไม่เติมเกลือหรืออะไรที่มีความเค็มเลยเพราะว่าชีสทุกตัวเค็ม เพราะนั้นถ้าเราเติมเกลือตั้งแต่แรกหรือเติมเกลือเข้าไปในน้ำพาสต้าอย่างเงี้ยนะบางทีมันใส่ออกมามันเค็มเกินเพราะฉะนั้นชิมทุกครั้งก่อนว่าความเค็มของตัวเนี้ยมันไปถึงไหนแล้วเราค่อยเติมปรุงเค็มอีกทีหนึ่ง ระหว่างรอนะครับเราก็จะปรุงรสตัว white sauce ของเราแล้วตรงนี้เรามีรสชาติหวานหอมของกะทิแล้วใช่ไหมครับมีความเค็มจากชีสแล้วเราต้องการความที่มัน blend กันมีความเปรี้ยวตรงกลางให้มันแบบตัดเลี่ยนอีกนิดนึงเราใส่เป็น Dijon mustard นะครับใส่แค่ช้อนเดียวพอครับให้มันแบบมีความเปรี้ยวไปตัด แล้วก็มีความเผ็ดจากตัวปาปริก้านะครับ ใส่ปุ๊บเราก็ใส่เป็นมักกะโรนีลงมา ก็คนให้ละเอียดนะครับ นี่ ก็คือชีสจุกๆเลยนะเขาเรียกว่าทดสอบความแข็งแรงของจิตใจเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ลงมาบนถ้วยนะฮะ ถามว่าพอหรือยัง ยังนะฮะเราจะใส่ชีสลงไปอีกนะฮะ เพิ่ม texture เข้าไปในตัวมักกะโรนีชีสก็คือความกรอบจากตัวมะพร้าวคั่วนะ ปิดท้ายด้วยชีสอีกตัวนึงนะ แล้วก็เอาเข้าเตาอบนะครับให้ชีสแค่พอละลายนะประมาณ 5-10 นาทีไฟร้อนสุดนะครับ เสร็จแล้วนะครับกับเมนู Mac and Cheese นะครับอันนี้เป็นรสชาติแบบกะทิแท้ธรรมชาติเลย คือให้หันกล้องไปดู นิดนึงคือแบบขโมยกินไปเรียบร้อยแล้วนะครับไหนลองบอกรสชาตินี้เป็นยังไง
กะทิหอม มันมีความเค็มนัวๆของชีส แล้วก็กินกับไอเนี่ยอะไรนะมะพร้าวคั่วคือมันดูกะทิแบบนวลๆอ่ะ
มะพร้าวคั่ว ไปด้วยกันหมด
เออ
จริง
ขนาดไม่อบนะ
นี่อันนี้คือแบบอบแล้วคือเรียกได้ว่าสุดยอดแห่งความลงตัว กันระหว่างแบบของไทยแท้ๆกับวัตถุดิบที่เป็นจากต่างประเทศอย่างชีสลงตัวมากๆเลยนะแต่ว่าอยากจะบอกเลยว่าถ้าเกิดขาดพระเอกคนนี้ไปเนี่ยรสชาติไม่ใช่อย่างนี้แน่นอนซึ่งพระเอกของเรานั่นก็คือนี่เลยอัมพวากะทิแท้ 100% นะครับซึ่งตั้งแต่ดูตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยจะเห็นว่าสีของมันอะขาวนวลแบบ กะทิเลยอะเพราะว่าตัวอัมพวาเนี่ยนะไม่ใส่สีแล้วก็ไม่แต่งกลิ่นเลยทำให้มีสีเนี่ยเป็นสีธรรมชาติของกะทิเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรสชาตินี่คือแบบมันคล้ายกะทิคั้นสดมากๆเลยนะแต่ว่าจะเห็นเลยว่าเราใช้จากในกล่องซึ่งมันสะดวกมากๆเลยนะแค่เราแบบเขย่าแล้วก็บิดฝาแล้วก็เทแค่นั้นเองไม่ต้องไปนั่งคั้นกะทิเองก็ได้รสชาติออกมาเหมือนกะทิคั้นสดแบบนี้นอกจากความสะดวกนี้แล้วเนี่ยเขายังมีออกมาเป็น2ผลิตภัณฑ์เลยทั้งบรรจุภัณฑ์แบบขวดแล้วก็บรรจุภัณฑ์แบบกล่องให้เหมาะสมกับปริมาณที่ใช้ในแต่ละเมนูเลยนะฮะนี่วันนี้ก็ต้องขอบคุณนี่เลยครับ ตัวจริงเรื่องกะทิคุณภาพครับต้องกะทิอัมพวาแตกต่างด้วยคุณภาพความสดที่คุณพิสูจน์ได้ครับผมนี่ขอตบมือให้อัมพวานิดนึง คือสุดยอดจริงๆไม่อยากเชื่อเลยว่าเราไม่จำเป็นต้องไปนั่งคั้นกะทิเองก็สามารถออกมาเป็นเมนูที่สุดยอดขนาดนี้ได้สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วอยากไปลองทำตามนะครับสามารถหาซื้ออัมพวาได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะครับแล้วก็ทำเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์ไว้ข้างล่างโพสต์นี้นะครับหรือว่าถ้าทาง IG เนี่ยอย่าลืม #EatMatterKitchen นะครับแล้วก็ใน YouTube เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยว่าสูตรที่ทำวันนี้เนี่ยออกมาแล้วรสชาติเป็นยังไงนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆจาก Eat Matter Kitchen ครับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บาย เย้
เย้